แอดมินรู้สึกภูมิใจกับเต้ยอนุรักษ์พันรำเหลือเกินนะครับ โอ้โห เจ้าตัวได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ผู้เล่นทรงคุณค่า ผู้เล่นยอดเยี่ยม วอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ซึ่งไทยเราเป็นแชมป์ ระหว่างที่รอประกาศผลนะครับว่าใครจะได้รับรางวัล เอ็ม วี พี นี้ โอ้โห เหมือนในทีมจะรู้แล้วแหละว่าต้องเป็นเต้ยอย่างแน่นอนนะครับ มือเซตทั้งสองนะครับ ก็เข้ามาอวยเข้ามาแบบประคองเข้ามาทำไฮไลท์ให้กับเต้ยอนุรักษ์พันรำให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น เจ้าตัวก็กรี๊ดออกมาด้วยความดีใจนะครับ น่ารักมากๆ เราจะพาทุกคนไปดูโมเมนต์ความประทับใจความซาบซึ้งความภูมิใจของเต้ยอนุรักษ์พันรำ เอ็ม วี พี วอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ไปรับชมเลยครับ
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but.